วันนี้จะพูดถึง เรื่องผู้ที่บาป ทำบาปหนัก แต่ทำไมถึง ไม่ลงนรก แล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ด้วย ก็ ยังไม่รู้ว่า ในเมืองโกศล หรือกาสี พระ มหาราชครู ซึ่งเป็น บัณฑิต ผู้ใกล้ชิดกับ พระราชาพระเจ้าปเสนทิโกศลนะ ได้เกิดลูกชายขึ้นมาคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ในคืนที่เกิด ลูกเกิดอย่าง บรรดาศาสตราอาวุธ พวกถินสอน มีดดาบต่างๆเกิดมีแสงประกายแวบวาบ และสั่น ลั่นไปหมดทั้งบ้าน แต่ว่าท่านเป็นราชครู ท่านรู้ตามเรื่องโชคเรื่องรางต่างๆตามวิธีของพราหมณ์ เขาว่า ลูกชายนี่ ที่เกิดมานี่เป็นลูกผู้ชายคือนั้น คือว่าเกิดในฤกษ์ที่จริงนั่นเขาเป็นผู้ที่มีบุญนั่นแหละ แต่มาเกิดในฤกษ์ยามโจร เขาคิดจะแก้ยังไงมันก็แก้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะเหตุว่ามันเกิดแล้ว มันเลื่อนไม่ได้การเกิดการตายไม่มีใครเลื่อนได้ เลยมาคิดตั้งชื่อนะ คือว่าอาหิงสกะ เขาแปลว่า เป็นผู้ไม่เบียดเบียน ชื่อให้เป็นมงคลว่าเป็นไม่เบียดเบียนผู้ใด เมื่อ เจริญวัยขึ้น จนได้รับการศึกษาในวัด กับ พวก ลูกกษัตริย์ลูกพราหมณ์ต่างๆผู้มีสกุล ประสบการศึกษาในเมือง บรรดาลูกของพราหมณ์ลูกของ ลูกหลานของกษัตริย์ก็เขาต้อง ส่งไปเรียนที่เมืองตักกศิลา ทางไปในไปไม่น้อย ก็ต้องใช้วิธีเดินนะ เดินมาเกือบตั้งเดือนจึงถึงจะถึงเมืองตักกศิลา แล้วก็เตรียมเงินเตรียมทองไปเสร็จ ให้ทั้งเป็นค่ากินอยู่ เป็นค่า จ้างครูอาจารย์ อาจารย์ที่สาปาโมกเมืองตักกศิลา อหิงสกะ ด้วย ความที่เป็นผู้มีการศึกษา เอาใจใส่ดี มาไปเรียนที่ ทิศาปาโมกข์ เป็นผู้ใกล้ชิดกับแม่ครูซึ่งเป็นภรรยาของ อาจารย์ตักกศิลา รับใช้ทุกอย่าง ผ่าฟืนตัดฟืนตักน้ำ เรียกว่างานทุกอย่างในบ้านช่วยทำทุกอย่าง แม่ครูก็มีความรักใคร่มากเหมือนกับลูกของเอง ในด้านการศึกษา เขาศึกษาได้เก่งทุกวิชา บรรดาลูกกษัตริย์ลูกพราหมณ์ต่างๆที่ไปเรียนด้วยกัน สู้ไม่ได้ เรียนพร้อมๆกันจะ รุดหน้ากว่าผู้อื่นเท่านั้น นี่ก็เกิดความอิจฉา ว่า ถ้าปล่อยให้เรียนจนสำเร็จ แล้วก็กลับไปบ้านไปเมือง ก็จะได้รับการแต่งตั้ง จาก กษัตริย์ ให้เป็นผู้ทำงานราชการดี ตัวเองจะด้อยไป จะคิดทำกำจัดอย่างอื่นก็ไม่ได้ เลย ยุ แก่อาจารย์ ตามที่บอกว่า ให้ค่าจ้างอาจารย์ด้วยแล้ว ให้กำจัดองคุลิมานเสีย อาจารย์มาทำเขาไม่ได้ เขาเป็นคนเรียนดี เขาใจใส่ ทำทุกอย่าง ให้บรรดาเศรษฐีที่เป็นลูกกษัตริย์ลูกพราหมณ์ ผู้มั่งคั่ง ไม่รู้จะเอาวิธีไหน เลยก็เห็นว่าอาหิงสกาม มันใกล้ชิดกับแม่ครูมาก เลย ยุแย่ว่า เป็นชู้กับเมียครู มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีเหตุอะไรกัน ไม่รู้ แม่ครูถูกอะไรเป็นอุบัติเหตุ ร้องเรียกองคุลิมานช่วย พอมาก็ไป ช่วยกัน พอดีอาจารย์เหลือบไปเห็นก็จับต้องตัว ก็เลยเข้าใจว่า ต้องรักชอบกันจริงนะ อะไรที่กำจัด เพราะว่าวิชาที่สอนของตนนั้นอาจารย์ก็หมดวิชาแล้วแหละ ได้ออกเป็นอุบาย ว่า ให้ไปฆ่าคนมาให้ได้ 1,000 คน ถ้าตนเองจะได้ สำเร็จธรรมขั้นสูงได้ถึงพระนิพพานเลยว่า อหิงสกะบอก การฆ่าคนนี่มันเป็นบาปเลยนะ ฆ่าคนฆ่าสัตว์นี่เป็นบาป ฆ่ามนุษย์มันยิ่งเป็นบาปมาก อาจารย์ผู้นี้มีชื่อว่าวาจศพ เขาอธิบายตามหลักวิชาว่า ไม่เป็นบาปหรอกการฆ่าคนฆ่าสัตว์นั่น เพราะไอ้ดาบที่ฟันลงไปนั่น มัน ฟันลงไปในช่องว่าง คือระหว่างเนื้อหนัง ตาม แผนปัจจุบันเขาก็บอกว่าร่างกายเรานี้มัน ประกอบกันด้วยเส้น คือมันเป็นห้องห้อง แล้วมาประกอบกันเป็นร่างกายขึ้น ส่วนที่ฟันลงไปมันขาดได้นั่น มันฟันลงไประหว่างเส้นนั่น คือควันในช่องว่าง คือควันลงระหว่าง ปรมาณู ไม่ได้ผ่านปรมาณูเพราะว่า ของเลยมาก็เชื่อครูอาจารย์ แล้วก็ขัดเคืองขัดใจกับพวก ศิษย์ของอาจารย์ด้วย ดูมันเอาซะก่อนคนนี้ไง แล้วก็ ฆ่าไปสักเอาลืมไม่รู้ได้กี่คนแล้ว มาลืมกันเลย มีฆ่าคนต่อไปก็ต้องตัด เอานิ้ว องคุลีหนึ่ง เอานิ้วมือ ปลายท่อนหนึ่ง แล้วก็ผูกพวง ร้อยคอแขวนคอ แขวนจนเต็มคอแล้ว ทีนี้มันก็ พุ่งใหญ่ยิ่งฆ่าคนก็ยิ่งหนักเข้า มันก็จิตใจมันเหี้ยมโหดขึ้น คือว่า เป็นตอนนี้คนผู้คนทั้งหลาย เริ่มตื่นตัวกันมาก จนรู้ไปถึง พระเจ้า โกศล ท่านก็เตรียมกองทัพจะไปจับองคุลิมาน ตอนนี้มีชื่อว่าเป็นองคุลิมานแล้ว เพราะฆ่าคนมากเอานิ้วมือแค่ คอองคุลีหนึ่งแขวนคอ องคุลิมานกับแล้วว่า มาลัย นิ้วมือนั่นเอง ร้อยเป็นพวงเหมือนมาลัยแขวนคอ มารหรือมาลายาแล้ว พวงดอกไม้ เอานิ้วมือที่ สับมาเป็นองคุลีนั้นมาร้อยเป็นพวง เป็นพวงมาลัย เรียกว่าองคุลิมาน ทีนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลเมื่อกะเกณฑ์คนแล้ว กะเกณฑ์ทหารแล้วเตรียม จะยกกองทัพไปต้องใช้กองทัพน้อยๆ ฝ่ายมารดาขององคุลิมาน รู้เรื่อง เตรียมข้าวห่อ คิดว่าลูกก็ต้องอดอยากก็ต้องหลบหนี แล้วคิดว่าลูกจะต้องถูก พระเจ้าโกศล จับประหารชีวิตแน่ โดยความรักลูก ถึงจะเป็นโจรก็ตามแต่ ธรรมชาติของแม่นั้นขึ้นชื่อว่าลูกแล้ว <coughs> จะต้องรักสูงสุดกว่า <coughs> ผู้ใดทั้งสิ้น ในครั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่แคว้นโกศลนั่น พระองค์ทราบโดยญาณ เห็นว่า คำองค์ อาหิงสกานี่ จะสร้างกรรมหนักเสร็จแล้วเป็นอนันตริยกรรม เพราะตอนนี้เลือดเข้าตาแล้ว ถึงเป็นแม่เป็นอะไรก็จะไม่รู้จักแล้ว ถ้าปล่อยให้องคุลิมาน ฆ่าแม่ได้ ก็หมดโอกาสกัน พระองค์จึง รีบเสด็จไป ในทางที่องคุลิมานกำลัง <coughs> อาละวาด เข้าไปพอใกล้ องคุลิมานพอเห็น เปล่าเป็นสมณะก็เรียกให้หยุด พระองค์ก็เดินเรื่อยๆไป พอองคุลิมานเข้ามาใกล้พระองค์ก็ปาฏิหาริย์ให้ห่างออกไป แล้วก็บอกก็เรียกว่าหยุดหยุด หยุดสิ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าตถาคตหยุดแล้ว ท่านที่ยังไม่หยุด เรา องคุลิมานว่า เป็นสมณะทำไมถึงพูดโกหก ว่าหยุดแล้วทำไมยังวิ่งอยู่ พระองค์ก็เดิน ราชดำเนินเรื่อยไป องคุลิมานก็ตามไป ตอนนี้พระองค์เดินขึ้นบนเขาให้ทรมานให้เหนื่อย เดินขึ้นไปบนเนินเขา พระองค์เดินด้วยปาฏิหาริย์องคุลิมาน วิ่งตามด้วยกำลัง หาว่าพระเจ้า พูดเท็จเป็นสมณะเป็นพระพูดเท็จ พระเจ้าว่า อาตมาไม่ได้ ตถาคตไม่ได้กล่าวเท็จ อาตมาหยุดแล้ว ท่านที่ยังไม่หยุด คืออาตมาหยุดจากการเบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนผู้ใดแล้ว แต่ท่านที่ยังเบียดเบียนผู้อื่นยังเจ้าฆ่าผู้อื่นอยู่ เมื่อองคุลิมานพระองคุลิมานได้ฟังตอนนี้ ได้สติขึ้นมา นึกได้ว่า เรานี่จริง ไม่เคยได้ยินคำพูดของผู้ใด ที่พูด ที่กล่าวมีเหตุมีผลอย่างนี้ เรานี่เป็นผู้ไม่หยุดจริง ถ้าหยุดก็ยังไม่ได้เรียกว่าฆ่าคนสิ เลยทิ้งดาบ แล้ว ก้มลงกราบ พระพุทธเจ้าเห็นว่า ละ มานะแล้ว ละทิฏฐิมานะแล้ว ก็แสดงธรรมให้ฟัง แล้วก็ พร้อมกับตามพระองค์ไปยังพระวิหาร เชตวันมั้ง เมื่อไปพระวิหารพระองค์ก็แสดงธรรมเพิ่มเติมอีก มาฟังธรรมแล้วก็จิต ถึงธรรม พระองค์ก็เลยให้บวช ตอนนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลที่จะติดตาม รู้ ว่า พระพุทธเจ้า มาพาไปเสียแล้ว แต่ก็ติดตามไป ที่พระวิหาร เมื่อไปถึงก็พบแต่พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ พระสาวกอื่นๆไม่พบองคุลิมาน คือพระพุทธเจ้าอธิษฐานไม่ให้เห็น นั่งอยู่ในหมู่สาวกนั่นแหละ พระพุทธเจ้า ถามว่ามหาบพิตรมาธุระอะไร บอกว่าตามหาโจรองคุลิมาน พระพุทธเจ้าถามพระพุทธเจ้าว่า ทราบว่ามาอยู่มาที่นี่ตามพระพุทธองค์มา พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า ถ้าหากว่า องคุลิมานเขาหยุดการเบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็บวชเป็นสมณะเสร็จแล้ว มหาบพิตรยังจะจับเขาไปลงโทษไหม พระเจ้าโกศลก็ตรัสว่า ไม่ลงโทษถ้าบวชแล้ว ขออนุโมทนาด้วย ของแสดงให้เห็นขณะนั้น ก็เห็นองคุลิมานนั่ง เรียบร้อย พระองค์ก็ไม่ลงโทษอะไร แล้วก็ ท่านก็เลยลงมือปฏิบัติ เอาจริงเอาจัง เพราะความชั่วทำมาพอแล้วแล้วก็รู้ว่า มันทุกข์มาก ที่ปฏิบัติอยู่นั้น ถ้าไม่เอาจริงเอาจังเอาชีวิตเข้าแลก ตอนตนเองสร้างกรรมสร้างบาปไว้ มันเอาชนะต่อกิเลสไม่ได้แน่เขาเอาจริงเอาจัง ขนาด ต้องอดต้องอยากต้องถูกขว้างศีรษะเวลาไปบิณฑบาต จนเลือดศีรษะแตกก็มี พบคนก็ เขาจำได้ว่านี่แล้วนี่องคุลิมาน เห็นเขาเอาไม้ไล่บ้างไล่ตีบ้าง เอาก้อนหินไล่ขว้างบ้าง ท่านก็ไม่โต้ตอบไม่กล่าวอะไร ก็หลีกไปเสีย เผอิญวันหนึ่งไปบิณฑบาตที่บ้าน คนมีฐานะมีรั้วบ้าน <coughs> แล้วก็พอดีมีผู้หญิงท้องออกมาใส่บาตร พอมองหน้า เห็นพระองคุลิมานจำได้ เขาวิ่งหนี ไม่เข้าทางประตู ไปทางรั้ว ไปติดที่รั้วคารั้วอยู่ ไอ้ท้องก็แก่จะคลอดอยู่แล้ว กำลังร้องโวยวายปวดท้อง ท่านก็กล่าวเป็นคาถา ขึ้นบทหนึ่งว่า ยะโตหังภะคินิ อริยายะ จาติยาจาโต ผู้หญิงคนนั้นก็คลอดลูกได้โดยสะดวกไม่มีเจ็บปวดอะไร ด้วย ให้ในธรรมที่กล่าวในคาถาที่กล่าวนี่ก็คือว่า ข้าพเจ้า ได้ เป็นผู้ถือ สัจจะตั้งแต่บวชมานี้ ไม่ได้เบียดเบียนผู้ใดเลย ขอด้วยสัจจะที่ข้าพเจ้ามีอยู่นี้ ให้ผู้หญิงคนนี้คลอดลูกโดยสะดวกเถิด คลอดได้สะดวก จนภายหลังจนถึงปัจจุบันนี้พวกหมอ พวกพระบางพวก ก็เอาบทนี้แหละ <coughs> ยะโตหังภาคินิอริยายะ ชาติยาชาโตเนี่ย นี่หลวงพ่อเรียน20 ปีนะ20 กว่าปีนะเพิ่งจำได้เมื่อ2 วันนี้ ไปพบเขาอีกเราเลยเอ้า จำได้ คราวนี้แหละจำไม่ได้ ได้ยะโตหัง ภาคินิ ได้เท่านั้น นั่นไม่รู้อะไร นี่แล้วเมื่อ <coughs> ท่านดีปฏิบัติ คือหมายความว่าสร้างความดีให้มากเข้า ให้ความทุกข์นั้นมันติดตัวตามอยู่เรื่อยนั่นแหละ แต่เมื่อกำลังความดีบุญกุศลมันมาก เพราะที่ที่แห่งเดียวเท่านั้นที่มัจจุมาร หรือมารใดๆจะตามเข้าไปเอาไม่ได้ก็คือที่พระนิพพาน จะไปอยู่บนสวรรค์ชั้น จักรมาพจรหรือจะอยู่ชั้นพรหมโลกมารก็ยังตาม มัจจุมารก็ยังตามถึงทั้งสิ้น แต่ในพระนิพพานนั้น มัจจุมารหาไม่พบหรอก ท่านก็ไม่นานท่านก็ ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน ยกเลิกกรรมทั้งหมดที่เป็น ครุกรรม คือฆ่ามนุษย์ ตั้งพันตั้ง999ไม่ถึงพัน มันขนาดไหน และถ้าท่านต้องใช้กรรม ท่านจะต้องไปตกนรกหมกไหม อยู่ไม่รู้เท่าไหร่ แล้วยังจะต้องใช้กรรมแก่ชีวิต999คน ต้องไปใช้กรรมใช้เวรนะต้องเกิด คนหนึ่ง500ชาติ ให้เขาฆ่า ต่อก็สุฆ่า เอา500คูณ999กี่ชาติ เวรนั้นจะต้องเกิดให้เขาฆ่า แต่เมื่อท่านปฏิบัติเสียดีอย่างนี้ มาถึงนิพพาน กรรมทั้งหมดถึงแม้จะเป็นกรรมหนักขนาดไหน ก็เป็นอโหสิกรรมสิ้น ไม่มีเวรมีกรรมต่อไปอีก ฉะนั้นที่ที่ อโหสิกรรม กรรมหนักหรือบาปที่ มาก ก็มีแต่พระนิพพานอย่างเดียว กรรมเล็กกรรมน้อยก็ตามถ้าทำไปแล้วอกุศลนั่น อกุศลกรรม มันจะต้อง ได้รับผลตอบแทนทั้งที่ช้าหรือเร็ว เท่านั้นเอง เพราะมันติดต่อเป็นพัน มันติดต่อกับกำเนิดเป็นตามพันที่เราไปเกิดเกิดที่ไหนก็ตาม กรรมนั้นตามพบทั้งสิ้น เพราะกรรมนั้นประดุจจะเหมือนกับเงา ในตัวเรา เราจะเคลื่อนไหวไปที่ไหนอยู่ที่ไหน หนีกรรมหนีไม่พ้น หนีเชื้อโรคยังหนีพ้นแต่หนีกรรมหนีไม่พ้น เขาไปไหนโรคไอว่า <coughs> ไอว่าที่นี่ เราหนีไปอยู่เรื่องเมืองอื่นพ้น แต่หนีกรรมนั้นไม่พ้น มันติดเราไป เหมือนเงาที่ตามตัวเราไป ทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมเป็นอย่างนี้ เมื่อเรารู้ เราเข้าใจแล้ว <coughs> เมื่อเรา รู้จัก จะ <coughs> ทำที่คุ้มครองโลกที่โอตตัปปะแล้ว เราก็ใช้บทนี้อยู่ แล้วการที่เรา จะไม่พลั้งพลาด ก็ทำมีอุปการะมาก คือสติกับสัมปชัญญะนั่นแหละ การที่เราจะไม่พลาดพลั้งในการทำชั่วทำผิดก็เพราะมีสติ เมื่อมีสติทันอยู่แล้ว ชั่วขณะเดียวของจิตที่คิด เมื่อสติมันทันว่าคิดชั่ว ก็หยุดได้และเมื่อเราศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว มันก็ยิ่งง่ายเข้าเพราะมีความเห็น มีปัญญาเกิดขึ้นแล้ว ตามสมควรแก่ธรรม การที่ปฏิบัติอยู่ทุกวันทุกวันนี้ เพื่อสาะแสวงหาปัญญาเท่านั้น หลักศีลหลักสมาธิเราก็มีกันอยู่แล้ว รักษากันดีพอควรแล้ว การคิดจะ สร้างปัญญาให้ลึกซึ้งให้ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อจะได้กำจัดกิเลสความโลภความโกรธความหลง ให้หมดไปจากจิตเท่านั้น จบ